สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้ฝนมี Promotion เด็ดๆจากแบรนด์ Suiren สกินแคร์มาแนะนำกัน คือต้องบอกก่อนเลยวันนี้เป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งปวง นี่เลยค่ะ นี่เป็นครีมรกแกะที่เราใช้อยู่ เพราะว่า คือครีมเขาไม่ไม่หนัก แต่ว่ามีความแน่น คือแน่นในแน่นในเนื้อครีมแล้วก็ซึมเข้าผิวได้เร็วมาก อ่ะ นี่ อันนี้ครีมจริงๆนะไม่ใช่เพียวโยเกิร์ตหรืออะไรคือ กลิ่นหอมเหมือนแบบแป้งเด็กอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ฝนชอบมากเลยตัวนี้ มาหน้าสดกันเลยค่ะ อันนี้ฝนจะสาธิตวิธีการใช้ โดยส่วนตัวฝนนะ ฝนเป็นคนติดแบบน้ำตบโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
Suiren โฟคอลทรีทเมนต์เอสเซนส์
ตบนะฝนจะใช้วิธีทำมืออย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็กดไปที่ผิวหน้า
Suiren Lavender Placenta Cream
หอมมากอะหอมแบบ อธิบายไม่ได้แต่รู้สึก แล้วก็นวดนวดวนๆไปที่หน้าเลยนะคะ
ครีมกันแดด Suiren ซันบล็อก เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ก็สาวแต้มค่ะ แต้มหนึ่ง แต้มสอง ทาถูทาถู เข้าไปเลย ทาแบบละเมียดละไมหน่อยเนาะ มีหน้าเดียว เราจะต้องเอาหน้าไปแข่งคุณพวกแอร์ทั้งหลาย จะหน้าดีกันไปไหนคะ เราตามไม่ทัน โอเค ฝนใช้มาระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย แบรนด์เนี้ย ถ้าใครติดตามดีๆอ่ะเขาไม่ค่อยมี Promotion ลดราคาหรือว่าอะไรแบบจัดเซตหรืออะไรทั้งนั้น จนเมื่อปีที่แล้วก็คือเดือนที่แล้วนั่นเอง เซต Promotion ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะจัด Promotion ปีละครั้งอะค่ะ ฝนก็เลยได้เซตนี้มาเลย ชื่อเซตว่าเซต KOKO เซตนี้ประกอบไปด้วยห้าตัว ตัวแรกก็คือตัวที่ฝนบอกว่าเป็นตัวเปิดประเด็น ตัวที่สองเรามาเริ่มกันที่ลักษณะการบำรุงผิวเลย ตัวนี้เป็น Suiren Gentle Cleansing Gel Innovation from เจ แปน พูดย้ำชัดๆเลยค่ะว่าอันนี้คือเจล ผลิตภัณฑ์ไม่มีฟองออกมา อันนี้เป็นลักษณะคล้ายโฟมไม่มีฟอง แต่ตัวเนี้ยเป็นเจลแต่ไม่มีฟอง นี่เลยค่ะ ตัวต่อมาจะเป็นน้ำตบ น้ำตบซึ่งฝนเป็นคนติดน้ำตบมาก มโนเองว่าน้ำตบน่าจะทำให้สกินแคร์ที่ต่อจากนี้เข้าผิวได้ดีขึ้น น้ำตบหน้าเป็นตัวนี้เลย อย่างแรกที่ดีมากก็คือหลังจากเปิดมา อันนี้ฝนทดลองใช้มาได้หลายวันละ ถือว่าดีมาก แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือ เฮ้ยมีแซนต้าว่ะแก มาเป็น detail เล็กๆ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นเซตปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีแซนต้ามาให้ด้วย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่ารักมากอะเรายอมใจกับ packaging แล้วก็ยอมอีกอย่างก็คือ น้ำตบเขากระชับรูขุมขนได้ด้วยค่ะ คือฝนอะถ้าให้ดูหน้าปกติอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่มีปัญหาหน้าอะไร แต่ว่าเป็นคนหน้าแห้งผิวขาดน้ำมีรูขุมขนแล้วก็มีกระเล็กๆ ตัวเนี้ยถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาตบหน้าจะรู้สึกเหมือนเหมือนไปสปาผิวแล้วมีคนเอาแตงกวาเย็นๆมาฟาดที่หน้า แบบนั้นเลยก็คือแบบ เฮ้ยมันดีอะ อย่างนี้แหละที่ชอบ KOKO Japan Day and Night Cream for all skin type ก็อันนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย อันนี้ฝนจะใช้ในวันที่ฝนขี้เกียจมากๆจริงๆ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่รู้สึกว่าแน่นกว่าตัวโรแกะ ฝนก็จะใช้ก่อนนอนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะใช้แต่ก่อนนอนนะตัวเนี้ยในวันที่ขี้เกียจ ตัวนี้เป็นเนื้อครีม ถ้าเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้ ตัวนี้จะให้ความหนักนิดนึง ก็คือแบบ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าหน้าหน้าเหนื่อยๆหน้าเพลียๆต้องการบำรุงขั้นสุด ก็ไปตัวนี้เลย แต่ว่าถ้าตัวใน everyday ของฝนอะ ฝนจะใช้สองตัวนี้ แต่จริงๆเขาบอกให้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ฝนนะใช้สองอย่างเลย ซึ่งแบบเป็น เป็นในแบบฝนต้องการหน้าที่ไปแข่งกับ คุณแอร์โฮสแล้วแบบสวยเท่า ก็เราก็ต้องทำกันไป ตัวสุดท้ายอันนี้สุดท้ายในเซตจริงๆ ซึ่งถ้าสาวๆ คนไหนเป็นสาวๆ ที่รักสกินแคร์และการดูแลตัวเอง จะพลาดไม่ได้เลยกับการ ใช้ครีมกันแดด อันนี้เป็น Sunblock Suiren Perfect ยู วี Protector เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก มีวิตามิน E คอลลาเจน แล้วก็อะโลเวราอยู่ในนี้ด้วย ก็คือแบบ ทากันแดดไม่พอคุณได้ บำรุงหน้าเข้าไปด้วย แต่ว่ากันแดดตัวเนี้ยข้อดีเลยก็คือไม่ทำให้หน้าเป็นเปลี่ยนสี แล้วก็ซึมง่ายไม่เหนอะหน้าเลย หน้ายังชุ่มอยู่แบบชุ่มสกินแคร์อยู่หลังจากที่ใช้แล้ว เป็นไงบ้างคะเซต Promotion ของฝน คือเซตนี้มันน่าสนใจมากฝนก็เลยต้องแบบเฮ้ยเราต้องแชร์เราต้องแชร์ วันนี้ฝนก็มาแชร์เซต Promotion จาก Suiren ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ หาข้อมูลกันตามเว็บไซต์เนาะเพราะว่าฝนสั่งออนไลน์ วันนี้ฝนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ